สวัสดีครับ พายมิชิน Channel PMC ครับผม หลังจากหยุดปีใหม่ไปกันหลายวันนะครับ วันนี้ผมก็มาที่หน้างานนะครับผม ก็กดเสาเข็มเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาหน้างานนะครับ มาเดินเครื่องนะครับผม กลับลำไว้ครับเนี่ยรอขนย้ายนะครับผม กลับลำไว้เอาด้านเครนด้านนี้นะครับผม ก็ หลังจากหยุดปีใหม่ไปหลายวันก็ footing ก็เทหมดแล้วนะครับเนี่ย เหลือแต่โซนที่เครื่องจอดอยู่นะครับเนี่ยแมคโครกำลังจะขุดนะครับ อันนี้ก็เทเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย แกะแบบเรียบร้อยแล้วครับผมเทแกะแบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผลงานครับผม แกะแบบหมดแล้วนะครับ ทุกอันแล้วครับผมเหลือแต่โซนนั้นอย่างเดียวนะครับเนี่ย กำลังหาระดับกันอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ขุด ตัดเสาเข็มแป๊บเดียวครับ หาพายคัดอยู่ครับเทดิน เนี่ยครับผมผลงานนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขนย้ายออก แต่ผมไม่รู้ว่าจะออกรูไหนนะครับ แต่ก็ต้องออกรูนี้เลยครับผมรื้อรั้วกันนะครับ ผลงาน โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมพายอาชีพนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม ผลงานนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ